안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Trainee A นะครับในตอนนี้เนี่ย Trainee A หลังจากที่ได้มีการประกาศปิดทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ Account IG Twitter YouTube Channel นะครับก็ได้มีการปิด Account กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนั้นเองแฟนๆเนี่ยออกมา ตื่นเต้นกันมากๆเลย แล้วก็หลายๆคนนะครับต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าการประกาศปิด Account ทุกช่องทางหรือว่าปิดโซเชียลมีเดียทุกช่องทางของ Trainee A นั้นคือสัญญาณของการที่จะเตรียมตัวเดบิวต์ของเด็กๆใน Trainee A นั่นเอง เพื่อที่จะมีการเปิด Account ขึ้นมาใหม่ในนามของวงใหม่นะครับก็เลยต้องมีการปิด Account เดิมที่เป็นของ Trainee A ในฐานะของเด็กฝึกออกไป ในตอนนี้เองนะครับยอชหนึ่งในสมาชิกจาก Trainee A หรือว่าหนึ่งในเด็กฝึกของกลุ่ม Trainee A นั้นได้มีการออกมาอัพ IG นะครับเพื่อแจ้งข่าวกับแฟนๆ ซึ่งการอัพ IG Story นี้ของยอชนะครับก็ทำเอาแฟนๆ บางส่วนเนี่ยรู้สึกว่าการที่ Trainee A ประกาศปิดโซเชียลมีเดียต่างๆ ออกไปนั้นเนี่ยในตอนนี้เองเนี่ยจะเป็นการยุติทุกอย่างของเด็กๆ ทุกคนใน Trainee A หรือเปล่านะครับ เพราะว่าสิ่งที่ยอชนั้นออกมาอัพ IG Story นี้เนี่ยทำเอาแฟนๆ หลายๆ คนนั้นเริ่มเป็นกังวลแล้วก็เริ่มคิดมากขึ้นมาซึ่ง IG ของยอชนะครับได้มีการอัพเป็นรูปพื้นหลังสีดำแล้วก็ตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะครับที่แจ้งข่าวกับแฟนๆ ที่ติดตามยอชไม่ว่าจะเป็นแฟนชาวไทย รวมไปถึงแฟนอินเตอร์เองก็ตาม ซึ่งข้อความของยอชนะครับก็เป็นประมาณว่าผมต้องขอโทษทุกคนเป็นอย่างสูงเลยที่ต้องแจ้งข่าวนี้กับทุกคนว่าโปรเจกต์ Trainee A นั้นได้สิ้นสุดลงแล้ว และผมเองก็อยากจะขอบคุณทุกๆ คนมากๆที่คอยให้การสนับสนุน คอย support พวกเรามาเสมอ ขอบคุณที่คอยมอบความรักและมอบความทรงจำดีๆให้กับ Trainee A ตั้งแต่จากนี้ไปไม่ว่าพวกเรานั้นจะเลือกทำอะไร หรือว่าจะเลือกเดินทางไปยังที่ไหนก็ตาม จะทำอะไรต่อจากนี้ก็ตาม ผมหวังว่าทุกคนนั้นจะคอยสนับสนุนคอย support พวกเราใน Trainee A ทุกคนตลอดไป รักทุกคน love you all นี่ก็เป็นข้อความนะครับที่ยอชเนี่ยลงไว้ใน IG Story ของตัวเอง ไม่ได้มีรูปภาพหรือว่าไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ มีเพียงแค่พื้นหลังสีดำกับตัวหนังสือภาษาอังกฤษที่ยอชเนี่ยตั้งใจพิมพ์ขึ้นมาเพื่อที่จะแจ้งข่าวให้กับแฟนๆทุกคนได้รับทราบกัน และใน IG ของยอชนะครับใน yorch_ยงศิลป์นั้นในตอนนี้เนี่ยเหลือโพสต์เพียงแค่1โพสต์เท่านั้นนะครับ รูปอื่นๆที่มีก่อนหน้านี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ายอชนั้นได้มีการลบออกไปแล้วถาวรหรือว่าเป็นการซ่อนโพสต์ไว้เก็บโพสต์ไว้ส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ผู้ติดตามเนี่ย 1.6 ล้านคนกับการติดตามอยู่ที่ 193 แต่ว่ามีโพสต์เนี่ยเหลือเพียงแค่ 1 โพสต์เท่านั้น ซึ่งก็เป็นโพสต์รูปของยอร์ชเองนะครับ ในตอนนี้เองแฟนๆ เริ่มเป็นห่วงแล้วก็เริ่มเป็นกังวลกันแล้วว่าการปิด Account หรือว่าปิดสื่อโซเชียลมีเดียของ Trainee A นั้น อาจจะไม่ได้เป็นการเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าจะเป็นการสิ้นสุดแล้วหรือเปล่า แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ ในตอนนี้เองเนี่ยทางค่ายหรือว่าอะไรยังไม่มีการออกมายืนยันความจริง มีเพียงแค่ที่แฟนๆเนี่ยคิดกันไปเท่านั้น ต้องมารอดูหลังจากนี้ว่าจะมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมหรือเปล่า สำหรับเรื่องราวนี้ใครที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับ สามารถคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันมาได้เลย คิดว่าการปิด Account โซเชียลมีเดียทุกช่องทางของ Trainee A ในตอนนั้นกับสิ่งที่ยอชเนี่ยออกมาอัปเดตข่าวให้ทุกคนได้ติดตามล่าสุดกันในตอนนี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันหรือว่าจะมีทิศทางไปทางบวกหรือทางลบยังไงเนี่ยมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง